มีความรู้สึกจังไดก็กับเพลงจัก
ได้ตัดเอาตัดเอาไว้แล้วต้องดูนะตำรวจ
สวยสวย
กะปิที่สวยสวย
สวยสวย
กะปิแม่นแม่น
สวยสวย
โหลโหล ผู้ชายผู้ชายเมื่อกี้น่ะแถวหลังอ่ะตอนขึ้นขึ้นไปตรงบันไดนะครับ
กะปิที่สวยสวย
อย่ากินเผ็ดหลา
ก็จะไปยืนอยู่ในน้ำมู
ยปากมันนี่บ่หาย
คือกัน
บ้วนปากแล้วก็กินยาแก้
มันบ่เห็น
อย่าเป้าเข้าไปเด้อ
อักเสบด้วย
ต้องเต้นทุกแถวนะครับเอาผู้หญิงเข้ามามอเตอร์ไซค์ห้าง เข้ามาเอา blocking ก่อน
ไม่ไม่ใช่อะไม่อย่างไง
มึง เอ้ามีความรู้สึกไหนกับเพลงเจ้าของซั่นดอก มาฟังเพลงเสียงเจ้าของมันเป็นไหนตัวเนี้ย
ผู้หญิงเข้ามาบล็อกแรก
มีความรู้สึกจังไหนกับเพลงนี้
กะปิที่สวยสวย
โอเคแถวที่พี่อยากได้เลย ใครอยู่แถวหนึ่งสองสาม แถวหนึ่งมีกี่คนครับ ฝั่งละสี่หรือห้า สี่ ผู้หญิงจะเป็นฝั่งละห้าแล้วนะคะเพราะว่าแดนเรามาเพิ่ม
อีหนูก็ลบลิขสิทธิ์เอา
ก็ยังมีไผเนี่ย ขาดใครครับ เพื่อน ตอนนี้มีไผเนี่ย
ซ้อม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 เคาะสนิม
ตรงไหนที่เป็นนิวเจนชี้นิวเจนยืนชี้บอกพี่นะคะเพราะว่าจะเอาแรงลงมาแทน หนึ่ง ผู้ใดจำขาดเลย ดูไฟไปเลยผู้ใดจำขาดเลย ต้องเอาลงมาแถวหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพึ่งนะแป๊บนึง เอาเพลงอะไรเพลง เพราะว่า นิวเจนมาร้องช่วงแรก ถ้าตัดช่วงสองตัดได้ แป๊บนึง หนึ่ง ให้นี่ลงมาเพิ่ม มาเพลงมามามาช่วยนี่ก่อน หนูมายืนบล็อกเดิมแป๊บนึง อย่าพึ่งออก หนึ่งสองสามสี่ห้า ลงมา เป็นห้าคน ตัดต้นหลิวกับ เกตี้
อ้าวต้นหลิมยังทันมาติ
โมเต้นได้ไหม
อันนี้แกมแกม
ไปอีขายาว
หาหนังงานโอ้อยู่กับแม่ฮักเขาโอ้โอ้
ใครอยู่หัว มีใครบ้าง แล้วมีใคร แถวสองใช่ไหม แถวสองมีมีใครบ้าง เลยามีเดียแล้วใครอีก
วันนี้ก็เบิ้งลูก
มันมีแค่สามคนเหรอ
ๆนี่ก็แดนซิ่งมองมาไม่ครบ
เอายืนที่ดีแยกแถว
บางคนก็ไปรออยู่หน้างาน
อีโปเต้อีกตัวหนึ่ง
ศิลปินใหญ่ก็ยังไม่เข้า
ก็ตอนนี้เป็นสามใช่ไหม เดี๋ยวโปเต้ฝั่งนี้เป็นใคร หนึ่งสอง อีเบเกลลงมาเลย มาก่อน หนึ่งสองสาม เป็นอิ่ม ปึ๊บเป็น วันนั้นเด็กเด็กคนนั้นได้จับบอก
ตอนนี้กำลังจัดท่ากันอยู่เด้อจ้า
เอเดียอยู่ไหน เอเดียไม่ได้เกิด เอามันอยู่ไหน แอเรียลอยู่หัว แอเรียลอยู่หัว แล้วชื่ออะไรเออเอเทีย แล้วก็โปเต้แล้วก็ลียาลียาก็ทำท่าได้เพราะว่าเวลาสวนหนูต้องอยู่หัวหนูก็ต้องจำท่าได้ มีใครนะหนึ่งสองสามสี่สี่คน ตอนนี้กันเลย อีเจ็ด เจ็ดสี่สาวมันมีกี่คน
คนใหม่ก็ยังอาจจะทันได้เข้าใจเนาะทันได้เข้าท่า
มัน
แต่ว่าเขาก็เก่งมาแล้วเพราะว่าเขาเป็น แดนทีม
อันนี้กับม้าใหม่เลย
หนูกับแก้มค่ะคือกัน
อันนี้กับว่าอะไรนะอันนี้กับว่าอะไรนะ ก็มีค่ามีค่าเดิน
แม่มันเฮ็ดอันนี้บ่เทียนเขาเอามาแกงเอามา
แม่น
มันหวานเนาะ มันเป็นเห็ดเผิ่งเขาเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เห็นละโงกก็ขึ้นเด้บ้านพวกฉันน่ะ
น้ำน้ำมันหลับบ่มีหรอก มันหาเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วมันก็เบิดแล้วนะ มันใหม่มันมี
บ้านพวกฉันอากาศร้อนอันนั้นน่ะมันก็ขึ้นโลด
เป็นฟูเนาะจ้ะน้ำ
วางโทรศัพท์
ปกติหนูเต้นแบบไหน
จบแล้วจบคลิปแล้วขอบคุณค่ะ
แต่ไม่เต้นหรอคะแต่ว่า
วางวางลง
แต่ว่าเต้นยูทูบของมัน
ขอบคุณในการรับชมค่ะพ่อแม่บ๊ายบาย